ยวพาไปชมในเรื่องของการแข่งขันกีฬากันบ้างนะคะ โดยรัฐมนตรีว่าการกระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม เป็นประธานเปิดการแข่งขันกีฬา เทพกษัตรีสัมพันธ์ครั้งที่ สี่ จังหวัดภูเก็ต เมื่อวานนี้นะคะ ดรเฉลิมชัยศรีอ่อน รัฐมนตรีว่าการกระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม ได้เป็นประธานในโครงการส่งเสริมการแข่งขันกีฬาตำบลเทพกษัตรี เทพกษัตรีสัมพันธ์ครั้งที่ สี่ ณ สนามฟุตบอลธัญปุระสปอร์ตแอนด์เฮลท์รีสอร์ท อำเภอถลางจังหวัดภูเก็ต โดยมีนายวิสุทธิ์พันธ์เสงี่ยมรองผู้ว่าราชการจังหวัดขออภัยค่ะ นายสุวิทย์พันธ์เสงี่ยมนะคะ รองผู้ว่าราชการจังหวัดภูเก็ตให้การต้อนรับ พร้อมด้วยนายเรวัตอารีรอบ นายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดภูเก็ต นายศิวัฒน์ระวังกุลในอำเภอถลาง นายสิทธิชัยจันทวัฒน์ นายกองค์การบริหารส่วนตำบลเทพกษัตรี คณะผู้บริหาร สมาชิกสภาองค์การบริหารส่วนตำบลเทพกษัตรี พร้อมด้วยหัวหน้าส่วนราชการ กำนันผู้ใหญ่บ้าน นักกีฬา และประชาชนในพื้นที่เข้าร่วมกิจกรรมกันอย่างพร้อมเพรียงค่ะ และในโอกาสนี้ค่ะ นายสุวิทย์พันธ์เสงี่ยม รองผู้ว่าราชการจังหวัดภูเก็ตนะคะ ท่านก็กล่าวว่าจังหวัดภูเก็ตเป็นเมืองแห่งการท่องเที่ยวที่มีชื่อเสียงระดับโลก และมีความเหมาะสมในด้านการจัดการแข่งขันกีฬาหลากหลายประเภท ทั้งในระดับประเทศและระดับนานาชาติ เช่นการแข่งขันไตรกีฬา ซึ่งช่วยส่งเสริมการท่องเที่ยวและเศรษฐกิจของจังหวัด ตลอดจนเป็นการเปิดโอกาสให้เด็กและเยาวชน ได้พัฒนาทักษะทางด้านกีฬา และแสดงศักยภาพอย่างทั่วถึง
ค่ะด้านดรเฉลิมชัยศรีอ่อนค่ะรัฐมนตรีว่าการกระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมก็กล่าวว่าการจัดโครงการส่งเสริมการแข่งขันกีฬาตำบลเทพกษัตรีในครั้งนี้ค่ะถือเป็นกิจกรรมที่มีคุณค่าในการส่งเสริมสุขภาพร่างกายความสามัคคีและสร้างเสริมมิตรภาพอันดีในชุมชนกีฬานั้นค่ะไม่เพียงแต่สร้างความสนุกสนานแต่ยังช่วยปลูกฝังน้ำใจนักกีฬาความมีวินัยความอดทนและสามารถนำไปประยุกต์ใช้ในการดำรงชีวิตได้เป็นอย่างดีพร้อมทั้งเน้นย้ำถึงความสำคัญของกีฬาต่อการพัฒนาคุณภาพชีวิตและสังคมตามแนวคิดที่ว่ากีฬาสร้างคนคนสร้างชาติค่ะโดยการแข่งขันกีฬาเทพกษัตรีสัมพันธ์ครั้งที่สี่ค่ะจัดขึ้นโดยองค์การบริหารส่วนตำบลเทพกษัตรีเพื่อส่งเสริมให้เยาวชนและประชาชนในพื้นที่ได้ออกกำลังกายเสริมสร้างสุขภาพและเสริมสร้างความสัมพันธ์อันดีระหว่างหน่วยงานภาครัฐผู้นำชุมชนและประชาชนในตำบลเทพกษัตรีอีกด้วยค่ะ
ค่ะ นอกจากแข่งขันกีฬากันอย่างแบบว่าไม่มีใครยอมใครนะคะ
ค่ะ
เชื่อได้ว่ากองเชียร์เนี่ยก็ไม่มีใครยอมใครเช่นเดียวกัน ถือว่าเป็นการสร้างสีสันอีกทางหนึ่งด้วยค่ะ
<laughs> ค่ะ